สวัสดีครับวันนี้มาเล่นเกมอันนี้กันนะครับอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็น <laughs> มาหากุญแจก่อนครับ กุญแจอยู่ที่กล่อง มา อืม อันนี้ มา มันยากมากอันนี้ มันยากสุดๆที่เราก็เคยเล่นละ คุณเริน แป๊บนึง ยากเนาะ เดี๋ยวมา เปิดกุญแจแป๊บ อะไรแล้วหนึ่ง ไอ้สีเหลืองมัน สีเหลืองไว้ทำอะไรอ่ะ หัวใจไม่ทุกอัน หัวใจไม่ทุกอันอ่ะอืมรู้ละ อยู่ไหนวะ อยู่ใสอยู่ใส ละมาคุณใจ วันนี้เราจะได้กินขนมมา อืม อืมปัญญาอ่อนนิดนึงไม่เป็นไร
Oh no!
I know no one no อืม
Oops.
ไปใส่อะ
Vlad,
ว้าย
Niki!
ไม่ได้สักที
เนี่ย เอามาเก็บ
อืม
เนี่ยเก็บให้หมดเลย
โดนแม่ด่า โดนแม่ด่าอีห่าเนี่ย โดนแม่ด่า เราต้องทำตามเหมือน อ๋อสีเหลืองทำตามเหมือนสีเหลืองเนาะ ไม่ใช่นี่หว่าสีชมพู ม่วงม่วง สีชมพู เขียวเขียว อืม ช่วยกันหาหน่อยดิ อยากให้เล่นเกมอะไรบ้างก็บอกมานะ ล่าสุดตีน จะเจอกูเจอ กดตรงไหน กดตรงไหน ตรงไหน
Oopsie.
ไปใส่กว่า อ๋อ และ หาได้สักที เหลือนั้นละ เหลืออีกสองอัน ช่วยกันหน่อย หลายครั้งละสูบลม เราต้องมาสูบลมเหรอ สูบสูบเข้าไปสูบสูบสูบ เหลืออันเดียวใช่ไหม เหลืออันเดียวใช่ไหมจ๊ะ อ๋อมันต้องเป็นซันแน่นอนอันนั้นใช่ไหม พันยัง ยังไม่ผ่าน ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่าน ตัวเสียง
ฮ่าฮ่า
อืมได้เลยอะ อ๋อลืมใส่ มา ผ่านสักที แค่นี้แหละ